บอกลาปัญหาความร้อนของ SSD ด้วยตัวนี้เลยครับ Lexar LPAH หนึ่งร้อย สวัสดีทุกคนครับ พบกับผมดันใต้โต๊ะคอมนะครับ วันนี้เรามี Heatsink นะครับ เป็น Heatsink SSD เอ็ม ทู ขนาด สองสองแปดศูนย์ จาก Lexar ใครไม่ซ่า Lex เนี่ยซ่าแน่นอนนะครับ ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าเจ้า SSD เนี่ยมันมี สอง แบบใช่ไหมฮะ แบบที่มี Heatsink กับแบบที่ไม่มี Heatsink นะครับ บางทีคนเราก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องซื้อแบบมี Heatsink มา ก็ซื้อแบบเปลือยๆมาเลย คิดว่าใช้งานได้เหมือนกันราคาก็ถูกกว่า แต่พอใช้แล้วครับ แน่นอนว่า SSD ที่เป็น gaming ในสไตล์นี้เนี่ยนะฮะ มันจะมีอุณหภูมิที่สูงครับ ดังนั้นเมื่ออุณหภูมิสูงปุ๊บ การทำงานของ SSD ก็จะมีการหน่วงหรือว่าช้าลงนั่นเอง ทำให้อายุการใช้งานของ SSD สั้นลงด้วยนะครับ ดังนั้น SSD บางรุ่นเขาก็จะมี Heatsink มาให้ แต่ว่าบางครั้งบางคราวครับ Heatsink SSD เนี่ยมันก็จะไปติดกับเมนบอร์ด เมนบอร์ดมี Heatsink แถมมา อ้าว พอซื้อแบบมี Heatsink มาก็ติดใส่ไม่ได้นะฮะ ดังนั้นก็ต้องเลือกซื้อให้เหมาะสม แต่บางครั้งอีกนะครับ ซื้อแบบไม่มี Heatsink ไปใส่กับเมนบอร์ดมี Heatsink ทีนี้อยากจะเปลี่ยนเอาตัวที่ไม่มี Heatsink ไปใส่กับบอร์ดตัวอื่น แต่บอร์ดตัวอื่นดันไม่มี Heatsink ทำยังไงครับ ก็ต้องซื้อ Heatsink SSD แยกออกมานั่นเองนะครับ ดังนั้นจึงเป็นที่มาของเจ้า Lexar LPAH หนึ่งร้อย Heatsink SSD ของใหญ่ตัวแรงที่จะมาจัดการเรื่องความร้อนให้กับ SSD นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ กล่องดำดีดูดุดัน เข้มข้นดุดันเร้าใจใครก็น่ามองนะฮะ กล่องดำๆมาเลยราคาไม่แพงครับตัวนี้ แกะกล่องมาปั๊บนี่วางอยู่ตรงกลางนะฮะ อารมณ์ประมาณว่ามันคือชิปทำลายล้างสำหรับปลดล็อกรหัสนิวเคลียร์หนังฮอลลีวูดทั่วไปนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่ มันคือ Heatsink นะฮะ ซึ่งมันก็มาเป็นก้อนๆอย่างนี้เลยนี่ แล้วก็ผมสงสัยนะครับ มันจะใช้ยังไงเนี่ย มาเป็นก้อนอย่างนี้จะใส่ยังไงจะประกอบยังไง หน้าก็ตันหลังก็ตัน ด้านหน้าก็มีรู แต่ดูซิจะใส่ได้หรือเปล่านะฮะ ส่วน bundle ที่ให้มาครับ มีหมากฝรั่งนะฮะ มาให้เคี้ยวอยู่ทั้งหมด สาม แผ่น ไม่ใช่หมากฝรั่งสิ มันคือ thermal pad ครับ หรือว่าแผ่นซิลิโคนแบบแปะนั่นเองนะครับ มีไขควงจิ๋วให้มาหนึ่งอันด้วยนะครับสำหรับการติดตั้งในการใช้งาน ส่วนการดีไซน์นะครับเจ้า Lexar LPAH หนึ่งร้อย นะครับ เป็น Heatsink อลูมิเนียมก้อนๆ แน่นอนตัวนี้จะสัมผัสกับหน้า contact ของตัว SSD โดยตรงเพื่อนำความร้อนออกมาสู่ Heatsink นั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องการดีไซน์ครับทำออกแบบมาสวยงามเลยนะฮะ มีโลโก้ Lexar อยู่ตรงกลางนะครับ ใครเห็นก็ต้องชอบแน่นอนก็แต่ก็อาจจะไม่ดุดันอะไรมากมาย เน้นแบบหรูหราแต่แฝงความเป็น gaming ไว้มากกว่านั่นเองนะครับสำหรับการติดตั้งครับบอกเลยว่าไม่ยากก็มีไขควงมาให้นะ เอาไขควงเนี่ยไขน็อตออกมานะครับ แต่ไขควงโอ้ยเล็กเกิน ก็ค่อนข้างจะน่ารักนิดนึงนะ เวลาใช้ก็ต้องไขใช้แรงนิ้วเยอะหน่อย แต่ถ้าใครมีไขควงไซส์เล็กก็ใช้ของตัวเองก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวน็อตเนี่ยมันเล็กมากนะ ต้องระวังให้ดีๆนะครับ ตัวน็อต ระวังหล่นหายเพราะว่าเขาไม่มีอะไรมาให้ แต่ผมอนุญาตนะขอใช้ไขควงอื่นดีกว่านะครับ อันนี้ไขไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ เราก็จัดการนะครับคลายน็อตออกมาทั้งหมด สี่ ตัว เพื่อที่จะได้ถอดตัว cover ออกมานะครับ พอถอดออกมาเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถยกออกมาได้แบบนี้เลยนะฮะ ซึ่งการติดตั้งนะครับ เราเอาตัว SSD นะครับหยิบขึ้นมาสังเกตดูตัวฐานนี้ครับ มันจะมีร่องเว้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัว SSD ก็จะมีร่องเว้าสำหรับยึดน็อตนะครับ ก็วางไว้แค่นี้เอง วางไว้แค่นี้จบเลยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ หยิบตัวซิลิโคนแผ่นแบบนี้มา ซึ่งตัวซิลิโคนนะครับก็จะให้มาทั้งหมด สี่ แผ่นเลย มีแบบหนานะฮะ แบบหนาประมาณ หนึ่งมิลสองแผ่น แล้วก็แบบบางขนาด ศูนย์จุดห้า มิลสองแผ่นนะครับ ก็ดูเอาถ้าตัวชิปของเราเนี่ยนะฮะ มันหนา มันใหญ่ แล้วก็ใช้ขนาด แบบบางนะครับ แต่ถ้าเป็นชิปเตี้ยๆขนาดไม่ใหญ่มาก แล้วก็ใช้แบบหนาไปนะครับ เพื่อให้มันแน่นกระชับกับตัว heatsink ด้านบนนะฮะ แต่อันนี้ของผมเป็นหนึ่งเทราไบต์นะครับ ขนาดค่อนข้างหนา ดังนั้นผมจะเลือกตัวแบบบางแปะลงไปนั่นเองนะฮะ ก่อนแปะเนี่ยก็ต้องลอกสติกเกอร์ออกก่อนนะครับ ลอกด้านหนึ่งแล้วก็แปะลงไปนะครับ แล้วก็ลอกอีกด้านหนึ่งแล้วก็แปะลงไป อันนี้ผมก็จะทำการแปะลงไปแล้วนะฮะ แปะลงไปเสร็จปั๊บ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นครับเราก็จัดการเอาตัว cover ตัวนี้นะฮะ มาประกบลงไปโดยดูด้านตัวรูยึดน็อตตรงนี้ด้วยนี่นะครับ วางลงไปปุ๊บ พอวางเสร็จนะครับ จับทุกอย่างให้มันตรงกัน สังเกตดูตรงนี้นะฮะ มันตรงกันแล้วนะครับ จากนั้นก็ไขน็อตยึดไปได้เลย ลองดูขอบขอบตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าระยะเนี่ยมันเหลือเสมอถึงขอบหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันต่ำไปนะครับ เราติดซิลิโคนแบบหนาแทนแบบบาง แต่ถ้ามันสูงไปเราก็ถอดซิลิโคนหนาออกติดแบบบางเข้าไปแทนดีกว่านะฮะ แต่อันนี้ผมมองแล้วว่าเอ้ยตัวชิปมันก็หนาแต่ว่าติดซิลิโคนแบบบางไปมันต่ำลงไปนะครับ ดังนั้นควรจะติดแบบหนาก็จะเหมาะกว่า ก็ต้องดูตามความเหมาะสมด้วยนะครับ ว่าจะติดแบบหนาหรือแบบบาง จากนั้นครับ ก็จัดการไขน็อตเข้าไปนะฮะ ไขน็อตยึด ชึบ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 ให้ครบทั้งสี่ตัวนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น โอเคนะฮะ ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปครับเราจะไปทดสอบการใช้งานกันว่าจะเป็นยังไงเย็นขึ้นแค่ไหนในการใช้งานกับเจ้า Lexar LPAH หนึ่งร้อย ตัวนี้ครับ
ตอนนี้ครับผมกำลังมาทำการทดสอบกับเจ้า Kingston Fury นะครับ เป็น SSD Gaming ของ Kingston ก็ลองก๊อปวางไฟล์นะครับ ซึ่งอุณหภูมิปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบแปด องศาเวลาก๊อปวางไฟล์จำนวนเยอะๆนะครับ นี่ลองก๊อปวางก๊อปวางไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ถือว่าก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมาย ซึ่งเมื่อเราก๊อปวางไฟล์ไปเรื่อยๆนะครับ อุณหภูมิของ SSD เนี่ยพุ่งสูงถึง หกสิบ องศาเลยทีเดียวนะครับเนี่ยขึ้นเตือนแดงเถือกเลยนะครับเนี่ยถือว่าเริ่มร้อนแล้วนะฮะ ซึ่งอุณหภูมิสูงสุดที่วัดได้ครับตอนนี้ปาเข้าไป หกสิบเก้า องศาเซลเซียสแล้วครับ และตอนนี้ครับผมจะมาลองประกอบใส่เจ้า LPAH หนึ่งร้อย กันดูดีกว่านะครับว่าจะลดอุณหภูมิลงไปได้เท่าไหร่กันครับ ตอนนี้ครับเรามาลองใส่ heatsink เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อุณหภูมิ idle เนี่ยอยู่ในช่วง ยี่สิบสาม องศาเท่านั้นนั่นเองนะครับ เย็นๆ คูลๆแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองก๊อปวางไฟล์กันดูนะครับว่าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเท่าไหร่กัน นี่นะครับ ตอนนี้เริ่มทำงานแล้วนะฮะ ไฟล์เนี่ยขนาดก็น่าจะเกือบเกือบร้อยกิกครับ อุณหภูมิครับค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆครับ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ ซึ่งอุณหภูมิณตอนนี้ครับเป็นอุณหภูมิที่ใส่ heatsink เข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับอุณหภูมิ สามสิบสาม องศาเซลเซียสครับ ลองก๊อปแล้ววางเรื่อยๆเลยแบบ non stop ครับ จัดไปเต็มที่กลัวจะไม่ร้อนอยากดูว่ามันจะร้อนมากสุดแค่ไหนกัน นี่ครับอุณหภูมิที่วัดได้นะครับ ก็ประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียสต้นๆเท่านั้นนะครับ แตกต่างจากทีแรกนี่โอ้โห หกสิบเจ็ดสิบ องศากันเลยทีเดียว นั่นถือว่าร้อนมาก และพอใส่ heatsink เจ้า แอล พี เอ เอช หนึ่งร้อย ไปแบบไม่ต้องแกะสติกเกอร์ที่ตัว SSD นะครับ อุณหภูมิก็อยู่ที่ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสเท่านั้นเองนะครับ ขึ้นมา สี่สิบห้า ถ้าทำงานหนักต่อเนื่องก็อาจจะได้เห็น ห้าสิบ แต่ก็ถือว่าเย็นขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ดังนั้นใครมีปัญหาเรื่อง SSD ร้อนหรือว่า SSD ใครยังไม่ได้ใส่ heatsink ไม่มี heatsink ใช้งานนะครับ ผมแนะนำเลยใส่ไปช่วยได้เยอะกว่าแน่นอนในเรื่องของการระบายความร้อน SSD ยืดอายุการใช้งาน SSD ให้ยาวนานขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ Lexar LPAH หนึ่งร้อย ตัวนี้ครับ บางคนอาจจะมองว่าไม่จำเป็น แต่ผมมองว่ามันจำเป็นนะสำหรับ SSD เนี่ยเวลาทำงานมันค่อนข้างร้อนนะครับ ถ้าไม่มี heatsink ดังนั้นการที่จะช่วยยืดอายุการใช้งานของ SSD และให้มันทำงานได้อย่างเสถียรมากขึ้น การลดความร้อนจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับ สิ่งที่ง่ายคือการเนี่ยซื้อ heatsink มาใส่แค่นี้เอง จบนะครับสยบได้ด้วยความร้อนช่วยให้เย็นขึ้นอย่างชัดเจนแน่นอน โดยเจ้า Lexar LPAH หนึ่งร้อย นะครับออกแบบมามีความสวยงามแล้วก็ช่วยในการระบายความร้อนได้ดีมากด้วย ลองไปซื้อมาใส่กันได้สำหรับใครที่คิดว่า SSD ของคุณมีความร้อนนะครับลองเช็คดูก่อน โดยเฉพาะตัว gaming เนี่ยเอาไปเล่นเกมเอาไปโหลดเกมเยอะๆเนี่ยผมว่าร้อนแน่นอนนะครับซื้อใส่ไว้อุ่นใจกว่าแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ซื้อเมนบอร์ดไปแล้วเมนบอร์ดไม่มี heatsink นะครับใช้ตัวนี้จบแต่ถ้าเมนบอร์ดคุณมี heatsink แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับกับ Lexar LPAH หนึ่งร้อย ครับวันนี้ผมตันใต้โต๊ะคอมขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม subscribe ไลค์แชร์ใต้โต๊ะคอมเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ